เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ ช้างมืดนะคะ พาเพื่อนๆเรามาที่บ้านแม่อ้วนนะฮะ ภารกิจขนย้าย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ เราจะมาคน
ขนย้ายอะไรที่บ้านป้าอ้วนก็ติดตามรับชม
ที่แน่ๆก็คือ เราต้องเก็บผ้า
นี่ไงถ้าเสือรถนั้นเสือต้องมาเปิดตรงนี้
ไป
อ๋อให้เปิดอันนี้แค่อันเดียว
เออ เออแค่นั้นแหละ
อ๋อ อันนี้เป็นที่อะไรเนี่ยที่ตาก เออพงสุรา
ผ้ามันอันนี้มันเปียกก็เลยเอามาตากที่บ้านป้าอ้วนมันไม่มีที่ตาก
โอ้ อืม
ผ้าเมื่อวานนี่แหละที่ค่อยให้พวกเจ้าดู
ของพวกอะไรเอาลงหมดเลยบอก ย่า
นะ
ของอะไรที่อยู่ในห้อง
เออเอาออกมาเลย
ขนออกหมดเลยใช่ไหม
ขนออกมาเลย
เออ
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วที่บ้านป้าอ้วน
ไว้ข้างไหน ไว้ข้างนอกนี่บอก
ไว้ข้างนอกเลย
นะฮะท่านผู้ชมนะ
นี่ใช่ไหมคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เมื่อเช้า
เกิดอะไรขึ้นเราถึงมาที่นี่ทุกช่อง
งานต่อตอนบ่าย
หืม
จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นที่บ้านเติมโชคลาภ
ย่ามาทำอะไรไว้ที่นี่เขาให้เก็บด่วนด่วนด่วนเลย
เขาบอกเก็บด่วนด่วนด่วน
อืม เขาบอกไปเก็บด่วน
ด่วนจริงๆ ฮึบ มาทุกคน อ้าวตู้ครับทุกคนตู้
ยกออกเลยลูก ออกนี่เหรอ
ออกนี้เออเอา
ไว้ห้องเลย
ฮะ
ไปซื้อมาตอนไหน
ค่อยคนเดียวก็
ไปซื้อมาตอนไหน
เก็บออกแล้วเหรอ
ป้าซื้อแล้ว
โอ้โห
ตอนนั้นช่างก็ซื้อมาประกอบ
โอ้ต้องเอานี้ออกก่อนนะเนี่ยมันย้ายไม่ได้หรอก
ไหนเออต้องเอาออกก่อนเลย
ไหนบอกใครได้บอกว่าของนิดเดียว
ป๊าบ
ไอ้ยาที่ของนิดเดียว
พูดแล้วก็ทำเลยพี่น้อง เอา
แอนแล้วก็มาจากนี่แอนแล้วก็เอาใส่ตู้เหมือนเดิม
เอาเข้าห้องเลยก็ได้
เออ อะ
เอาเข้าไปห้องนู้นก็ได้
มาใส่ตู้
ห้องนี้เหรอ
เขาบอกเอาเข้าห้อง
นู่นนู่นห้องนู้นห้องนู้น
ห้องนู้นนะ
มาติดดินประสานเหรอ
เอาเข้าห้อง
เออก็ดีนะ
ห้องนี้ดีกว่า
เออ
เนี่ย
ไม่เสร็จแล้วก็ย้ายมา
อาดาด้าพร้อมหรือยังจะ
เพราะว่ามันเป็นนี้เด้
ไม่ทันเพื่อนอีกแล้ว
มันเป็นผ้าพวกอะไรไม่ดีเด้นี่
ไม่ทันเพื่อนอยู่
เอาวางกองไว้ก่อน
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
นี่ห้องนี้ใกล้ๆนี้เอา
ค่อยไปเปิดเถอะ
ไม่ได้เอากุญแจมาไหน
อ่ะ
ไม่เอามาก็มันมีวิธี
ไม่ได้กุญแจมา
มันมีวิธี
เขาไปนู่นกันหมดแล้ว
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
เขาไปนู่นกันหมดแล้ว
ให้คอยถือน้ำเนี้ย
ไปไปข้างบนบ้านอ่ะเต็มขนได้ถึงตีสองอ่ะ
เอาเอาเอา เอาไม่ต้องกลัวมีอีกเยอะ
บ้านยังไม่เปิด
หมดแล้วเดี๋ยวตู้
อ่ะหมดแล้วที่ตู้
โอ้นี่กระเป๋าคลิปลิงก์
เหรอ
ของอเมริกา
โอ้สวยเนาะ
ใบหนึ่งหลายพัน
โอ้โหสวยมากเลย
ลาก่อนแม่ดา
ยาย มา
เอามา
ไปแล้วค่ะ
มาเลยเอาเข้ามาเลย
ไปแล้ว
ขากล้องใครอ่ะ
ขากล้องค่อย อยากจะมูล อืม ดูเหมือนเกะกะมากเลยนะ ขาใหญ่อ้าล่าซ่าซ่ากับมือเลย เอาเข้าไปเลยมันก็เปิดให้แล้ว ขาใหญ่และแข็งแรงและมั่นคง
ไปหันเข้าไปทำไมก็ไปพุ่น ไปพุ่น เอางงอีก
ไปพุ่นหมดเลยบอก
เออ
โอ้ยไปสั่น
เออแล้วไม่ได้ก็หันกล้องไปเข้าไปในบ้านเลย
อืมอยู่หันมีตู้เร็วเร็ว
มุมจะได้ไม่ซ้ำใครด้วย
เร็วหันเข้าไป
เป็นโอกาสอันเดียวช่องเดียวเลยนะเนี่ย
หันเข้าไป
เออระดับดาด้าต้องไม่ซ้ำ
เอาเร็วจะยกเสร็จแล้วเด้อสามคนนี่
อืมไม่ได้จัดการเลยเพราะเขาจะไปย้ายตู้ก่อน
เอาแล้วก็ไม่เห็นตู้
โอ้ยบนโอ มามาเลยมือ
โอ้ย จะเห็นตู้ทำไมล่ะ
จะยกเสร็จแล้วจะยกเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ได้ชอบความแตกต่างอยู่แล้ว
เราคนเราขนของเข้าไป
ไม่
ไม่ไหว
ขนของเข้าไปซื่อๆนั่น
ไปทางนู้นเร็ว
เอ
หรอ
ไปทางนู้น
ไปทางไหน
เสือไปช่วยป้าป้าชาวบ้าน
อ
ไปข้างนอกไปข้างนอกไหนอะสุวิมลอะ
แบบว่าเก็บไว้
เอา ห้องห้องน้ำเหรอ
เก็บไว้เฉยๆว่า เขาจะทำโพลิฟายบ้านนั้น
ไปข้างนอกมันโดนแดดไงไปบ้านเลยนะเผื่อพรุ่งนี้พายุเข้า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจับอันนี้นะเดี๋ยวมันหลุด
เดี๋ยวมันจะเปื้อนเนาะขนเข้าเก็บก่อน
พรุ่งนี้พายุเข้าสองวัน
เดี๋ยวเราดูไปก่อนเอา
อย่าเพิ่งวางนะเพราะจะโดนนิ้วคนข้างล่างนะ
ยกเลยยกไม่ละ
ถ้าจะวางก็บอกนะ ยก
มาอยู่
อ้าว
ปุ๊บ
แอนไปไหนอีกอะ
เออเออ
ข้างหลัง
มาแม่มาแม่มายกน้ำเดียวแม่
เออเออเออ
ไม่ได้เลยมันนักเถอะมันเมา
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกตรงหูนู่นยกตรงนั้นน่ะแต่ถ้ายกตรงนั้นมันเปิดนะเออเดี๋ยวยกนะตรงไว้ก่อน
อีกอันนึงไม่ได้อีกอันนึง
วางไม่ได้นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เบาเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อคือเอามาทางนอน เปิดประตูบอก
นี่แล้วนี่แล้วเลย
เดี๋ยวเราจะยกตั้งเนาะ
ไม่เอาเข้าได้ไหม
ไม่ได้มั้ง
ไปนอก
เอาซอกเขาแล้วในซอกมีเขาแล้ว
อ้าวตั้งแล้ว อึ๊บอึ๊บ
เอ้ย
อึ๊บ
เอาไป
เออ
ดัน
ไปทางไหน
ดันบอลหรือสิยก
มาเดินมานี่
ตั้ง
แค่นี้
มาเดินดู
อืม
อ๋อเฮ้ยนี่ ค่ะ
มาที่พับผ้านะเดี๋ยวนี้
อ่ะกระทุ้งเลยทีนี้บุ้ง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 
พับผ้าตรงนี้
กระทุ้งเลยไหม
มันบุญมาพับตรงนี้
ฮะ ไม่เอาหรอก
โอ้ยยังไม่แห้ง
อ่ะก็จะมีการเอ่อใส่ฝ้านะคะ ด้านในห้องนะคะเปลี่ยนฝ้า
ยังไม่แห้งยังไม่แห้ง
เปลี่ยนฝ้านะฮะทุกคน <laughs>
เมื่อกี้หายไปไหนมา อ่ะนะฮะจะพา เอฟ ซี มาดู
นี่นะคะ
ที่หายไป
ในห้องเพราะว่ามันมีฝ้าที่แตก
นี่นะฮะ
มันไม่แห้ง
อย่า
ไม่ได้เก็บผ้า
ด้านในบ้านนะครับ
นี่ค่ะ
บ้านเกิดของญาติก็จะมีการ
กระดานย่างเบิ้งค่อยๆนะคะ
รีโนเวทในเรื่องของฝ้านะครับที่
พอดีฟ้า
มีรอยนะฮะ
มันมีแตกเลยนะ เอฟ ซี นู่นนะคะ
นะครับคุณผู้ชมนะฮะ
จ้ะนะก็มีการเปลี่ยนห้องนี้เนาะ นะเพราะว่าเวลา
แล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะมีการ
ตากผ้านะคะ
ตากผ้านะครับ
มันไม่แห้ง
มืด แล้วทำคนเดียวได้ไงงานแบบเนี้ย
มันไม่แห้งเพราะว่า เพราะว่าอะไรถึงไม่แห้ง
สั่งผ้า
เดี๋ยวจะโทรหาลุงเสือมาช่วย
แดดไม่ส่อง
เออทำคนเดียวไม่ได้งานแบบนี้
เพิ่งออกยาคอยสิเห็ดได้นี่
ช่วย วันหนึ่ง
คอยสิเห็ดเป็นระบายระบายแล้วคอย
ก็จะมีฝ้าเนี่ยแหละ
อืม
ถ้าไม่มาก็ยาชีแล้ว
อืม
ขึ้นยิงหน่อย
เดี๋ยวให้ยากดิ คุณศึกกระโปรงบาง
อืม
เขาเรียกกันนะ เอฟ ซี ต่างประเทศเขาเรียก
กางเกงบาง
ย่าคุณศึกกระโปรงบาน
เหรอ
ไม่ถ้าถ้าถ้าสองคนทำกับบักมืดแมันบอก
เอ
อืม
ว่างมวยกันเลย
อย่าอยู่อยู่อยู่ทีมน้ำเงินหรือแดง
อ่าว่างมวยกันเลยสิว่างทีมหยังกับทีมเลยกับบักมืด
ถ้าถ้า
เออ
ถ้าบ่เฮ็ดซอยข่อยบ่ให้ไปกกอกนำอ่ะ
นั่น
ไม่ได้ยินนั่นน่ะ
อะไรนะ
ก็เลยว่ามันหวังให้แล้ว
นานเห็นไหมไม่ได้ยิน
ถ้าบ่ซอยก็บ่ให้ไปกกอกนำอะเนาะ
เออก็ยาก
บอซอยบอได้ไปกกอกนำเด้อ
เออ
เขาบอให้ไปเด้
คือบ่ว่ามือสิไปเอาเด็กน้อยมาเฮ็ดน้ำจ้ะ
บ่อย่าเอาเจ้า
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอาหมูบ่
เด็กน้อยลุงเสือน่ะเด้มันยังไหว
ปล่อยปล่อย
อยากเอาเจ้าก็ยังวะ
อืม
เอาเจ้าแล้วเอาหยังเอากับกัน
เอามีซอยนี่ล่ะ
อ้ามันมีแหงเลยเนาะ
กล้องนี่นี่กล้อง
มัน
ต้องตากก่อนย่า
มันอันทับเดียวได้ขยะ ยูฮันก็คือเดียวนะท้อนอันตัวนั้นก็ละไม่แห้งสีฟ้า
เออตากก่อนตากก่อน
เอาเห็ดนั่นนี่แล้วนี่
สีฟ้านะก็ละไม่แห้งประดาเอ้ย
อืม เอาผ้าขาวก่อน
ย่าเนี่ยไปเก็บหรือเปล่า
ฮะ เอออันนั้นน่ะเก็บแล้วมันแห้งอยู่ตัวนั้นน่ะอันนี้มีเพราะว่ามันละแห้ง
อืม
มันตะไปตะไปแล้วก็ปูไปนั่อืม มันทับกองเดียวได้ยามันก็เลยแห้ง มันอยู่ข้างล่างมันก็ไม่แห้ง นี่มันมีเป็นเผยน้ำซุปบตี อืม ดีแต่มันยัง
ขายเบิ่งเมื่อวาน
ดีแต่มันยังเอาใหม่อยู่คือเก่าเนาะ เออมันยังใหม่อยู่คือเก่า คำสักไว้แล้ว
อ่ะอันนี้ก็มือก็เกิดอุบัติเหตุนะมือฮะนี่
ย้ายกล้องไม่ได้ย้ายกล้องไปทางโซนคุณคอยสิล่ามไปเรื่อย
นี่อ้าว
เขาเรียกว่า
ย้ายไปย้ายไป
อุ่น